สวัสดีค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ใหญ่ตุ้มทุกๆคนนะคะ เอฟ ซี หมอลำเพชรลำเพลินนะคะ วันละหนึ่งคลิปเจอกันค่ะ ไม่เช้าก็เย็นนะคะ วันนี้มาเจอกันตอนเย็นๆค่ะ ตอนเช้าอากาศเย็นนะคะ เมื่อเช้านี้นะคะพี่น้องแปดโมงเช้านี่บ้านยายตุ้มก็สิบเจ็ดองศานะคะ อากาศหนาวแล้วนี่ใส่เสื้อแขนยาวนะคะ ถ้าตอนเช้าๆตื่นช่วงตีห้าก็ประมาณน่าจะสิบหก สิบห้า สิบหกองศานะคะพี่น้องเนาะ เมื่อเช้าไม่ได้ทำคลิปเพราะว่าหลานชายไม่สบายต้องดูแลหลานชายค่ะ มาเจอกันตอนแลงๆก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะช่วงนี้น่าจะสาดเต็มหน้าฮ้านแล้วล่ะค่ะพี่น้องมื้อนี้เล่นอยู่เล่นอยู่ไสเดี๋ยวยายตุ้มเบิ่งก็เด้อสิบแปดพฤศจิกาเล่นอยู่บ้านดอนดอนลาบ่คะตำบลจำปีอำเภอศรีธาตุอุดรธานีบ้านดอนลาค่ะพี่น้องโอ้สาดลายได้ค่ะพี่น้องมื้อนี้คนน่าจะเยอะนะคะคนน่าจะเยอะ บัตรจ้างขาดค่ะพี่น้อง เจ้าภาพจ้างหมอลำเพชรลำเพลินจ้างขาดแต่ว่าเพื่อนไปอ้อมสังกะสีเอาเงินเข้าวัดบุญกฐิน บัตรหน้างานสี่สิบคะแนนค่ะพี่น้อง บัตรกลุ่มปิด ถ้าใครมาไว้แล้วก็เบิ่งต่อนะคะมื้อนี้มื้อที่สอง ถ้าใครยังไม่ได้ซื้อบัตรกลุ่มปิดก็เก้าสิบเก้าคะแนนนะคะซื้อดูเฉพาะวันนี้ ถ้าจะดูย้อนหลังด้วยเมื่อวานนี้ไปเบิ่งคนตีกันนำนะคะพี่น้องกะสองห้าเก้าค่ะเบิ่งมื้ออื่นนำพ่อเบิ่งมื้อนี้พ่อเบิ่งเมื่อวานได้เบิ่งเมื่อวานนี้เนาะพี่น้องเนาะยายตุ้มได้เบิ่งตอนหัวหัวค่ำเลยเบิ่งไปเบิ่งมารับปะรับปะหมอลำพี่น้องตื่นมาประมาณตีหนึ่งมาเปิดเบิ่งเอ้าคือบ่มีหมอลำให้เบิ่งกลุ่มปิดหายไปไสพะนะกดหาไปกดหามาหาไปหามาก็บ่เห็นนะคะหลุดไปเบิ่งไปเบิ่งในช่อง YouTube อันของช่องช่องพระเอกฟุกบ่หรือว่าช่องช่องน้องอุ้มนี่แหละเพิ่นกำลังคุยกันกำลังเก็บของว่าคนยิงหัวกันว่าซั่นปาดวัยรุ่นมาจากหลั่งมาจากอ่างานของแจ็คแซกกี้บ่ฮึฮึอิหยังวัยรุ่นวัยรุ่นน่ะเนาะชื่อหยังก็เอ้ยแม่นบ่ฮะมันมีงานใกล้ๆกันนะพี่น้องโลมาแล้วหลุดมายิงกันว่าซั่นอยู่ข้างนอกอันสังกะสี ที่หมอลำเพชรลำเพลินเล่น เจ้าหน้าที่เพิ่นก็เลยสั่งเลิกเลยค่ะพี่น้อง ก็เลยได้เบิ่งแต่ช่วงนั้นแล้วก็เลยหลับต่อนะคะ มาดูตอนเช้าช่องลุงตู่ก็ว่า เออ ป้าน้อยเพิ่นก็ว่าเขาตีกันเขายิงกัน หมอลำก็เลยยังบ่ทันได้ลำซ้ำนะคะพี่น้อง อ้าวบ่เป็นหยังมาเบิ่งต่อมื้อนี้นะคะ กลุ่มปิดจักสิหลับต่ออีกอยู่บ่คะมื้อแลง <laughs> ซื้อบัตรนอนค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะบ่ได้เบิ่งหยังนะ เบิ่งรุ่นหน้างานคนหลายบ่ แล้วก็เบิ่งหน้าฮ้านคนเต้นม่วนบ่เท่านั้นล่ะค่ะพี่น้อง สนับสนุนไว้ก็เฮาเบิ่งเบิ่งอยากคู่มื้อแหละเนาะพี่น้องเนาะฮู้หมดเนาะว่าตอนใดสิเล่นคอนเสิร์ตแบบใดนะคะเนาะก็ซื้อสนับสนุนวงไว้นะคะบัดนี้ก็ซื้อไว้แล้วก็นอนเบิ่งหมอลำแล้วก็ให้หมอลำเบิ่งเบิ่งเบิ่งเฮา <laughs> บางเทื่อก็เปิดไว้แล้วก็ตั้งไว้ข้างฝาแล้วก็นอนเบิ่งแล้วก็หลับไปนำค่ะพี่น้องไผยังบ่สนับสนุนก็สนับสนุนเข้าไปเด้อพี่น้องไผซื้อแล้วอยากซื้ออีกก็ได้นะคะ บัตรก็ไม่แพงค่ะ ซื้อหวยถ้าบ่ถูกก็ยังซื้อเป็นหลายพันเนาะพี่น้องเนาะ ซื้อหมอลำพอได้เบิ่งได้พี่น้องเอ้ยได้รุ่นลูกๆหลานๆเฮาเนาะค่ะมื้อนี้เล่นอยู่บ้านดอนลา ตำบลจำปี อำเภอศรีธาตุ จังหวัดอุดรธานีค่ะพี่น้อง เล่นมื้อนี้แล้วก็มื้ออื่นไป ไปบุรีรัมย์บ่ไกลได้สองร้อยกว่ากิโลเกือบสามร้อยลุ้นนะคะวันนี้คืนนี้จะเล่นได้ซอดแจ้งบ่หรือว่าสิมีการหยอกกันอีกอ่ากลางดึกเนาะพี่น้องเนาะถ้าหยอกกันอีกก็โอ้ยก็อีดูเพิ่นนั่นจ้างเข้าไปเนาะคือเมื่อคืนนี่ก็ร้อยยี่สิบบาทบ่คะบัตรหน้างาน บางคนเพิ่งเพิ่งเข้าไปได้บ่ฮอดชั่วโมงกะได้เซาแล้วนะคะกะเพิ่นก็โวยวายเนาะเมื่อคืนนี้เนาะในช่องลุงตู่เพิ่นว่าคนเบิ่งก็โวยวายแล้วเจ้าก็บ่อยากยอมเนาะพี่น้องเนาะเขาว่าซื้อบัตรเสียเงินเข้าไปแล้วผัดบ่ได้เบิ่งหมอลำหั้นนะเนาะก็อยากอยากมีปัญหาอยู่นะพี่น้องอันคนตีกันนี่บ้านยายตุ้มคือกันหลายๆวัดเพิ่นก็อยากได้มาอยู่ในหมอลำอยากเอามาฉลองกฐินแต่ว่ากรรมการเพิ่นก็ว่าบ่ไหวเอามาเท่าใดแล้วอะถ้าไม่เจ็บก็ตายค่ะพี่น้องเพิ่นก็เลยบ่เอาเอ่อก่อนโควิดนะคะก่อนโควิดนั่นบ้านยายตุ้มน่ะจ้างหมอลำทุกปีเลยค่ะพี่น้องมาเล่นงานกฐินงานผ้าป่านะคะจ้างมาทุกปีมันผัดบ่ค่อยมีตีกันปานใดคู่มื้อนี้บ่ได้ค่ะพี่น้องมีหมอลำแล้วถ้าบ่เจ็บก็ตายกะ อ่า ญาติโยมและก็กรรมการวัดเพิ่นก็บ่อยากเสี่ยงค่ะพี่น้อง เบิ่งหมอลำม่วนๆน่ะหอบสาดแล่นเอง มัน มันเสียอรรถรสเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยนี่ก็มีปัญหา ทำให้เขาเอิ้นหยัง ทำให้วัฒนธรรม การเบิ่งหมอลำ การเบิ่งไปเอาบุญเอาหยังนั้น เปลี่ยนไปค่ะพี่น้อง ส่วนมากบัดนี้ก็เอาแต่ละวงย้อนยุค อย่างไรก็เอาหนังกลางแปลงค่ะพี่น้อง ส่วนมากก็หมอลำซิ่งแบบนี้นะคะพี่น้อง หมอลำซิ่งก็ตีกัน แต่บ่ตีกันหลายส่ำหมอลำ ก็มันก็บ่แพงเนาะ หมอลำซิ่งก็ สองสามหมื่นนะพี่น้อง อันนี้จ้างหมอลำใหญ่มา สองแสนห้า สองแสนสอง สองแสนสาม เบิ่งได้น้อยเดียวผัดมาตีกันแล้วบัดเมื่อบัดนี้มันก็บ่คุ้มค่าเนาะพี่น้องเนาะ วัดเพิ่นก็เสียเงินหลายแล้วผัด แบบนี้ล่ะเบ้อพี่น้องเอ้ย แบบวัยรุ่นสมัยคุมื้อนี้เนาะ มันก็ทำให้หลายๆอย่างแบบเสียหาย เสียหายหลายอย่างเนาะพี่น้องเนาะ ยายตุ้มก็จักสิว่าจั่งใดเนาะพี่น้อง ถ้างานใหญ่ๆแบบงานประจำปีอยู่อำเภอนี่ โอ้ อันนี้ อปพลหลายนะคะพี่น้อง เป็น สี่สิบห้าสิบ คนยืนอยู่ทุกจุด แล้วก็มีรถโพลิสสีดำๆมาจอดท่าเลยนะคะ ตีกันเลย พอไผตีจับขึ้นรถ ไผตีจับขึ้นรถแบบนี้นะคะ อันนั้นน่ะได้ค่ะ งานประจำปี อ่า ปีละครั้งนะ อันใดค่ะพี่น้อง ก็สิเสนอนายกเทศบาลเพิ่นปีต่อไปก็สิให้เพิ่นเอาหมอลำเพชรลำเพลินเนี่ยแหละค่ะมาเล่น ปีนี้เพิ่นจ้างแล้ว เพิ่นจ้างไว้ข้ามปีตั้งแต่ปีก่อนนะคะ จ้างอีกคณะหนึ่งนะคะ เพิ่นก็เลยแบบเสนอไปแล้วก็เลยว่าบ่ทันแล้วนะ ปีหก หก หกเจ็ดนะ จ้างไว้แล้ว ปีหกแปด เดี๋ยวสิเสนอเทศบาล จ้างหมอลำเพชรลำเพลินมาเบิ่งค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ไผอยู่ใกล้แถว แถวอำเภอศรีธาตุ ตำบลจำปีก็ไปเรื่องไปเบิ่งหมอลำม่วนๆเด้อพี่น้องเด้อ คนคือสิหลายอยู่ดอกค่ะ มื้อนี้เห็นสาดปูเต็มหน้าฮ้านหลายแล้วนะคะพี่น้องเนาะ ยายตุ้มก็มาชวนอีกเทื่อนึงเด้อค่ะเด้อ อย่าลืมเข้าไปดันเพลง เข้าไปฟังเพลงแม่พรเด้อค่ะพี่น้อง เอิ้นหาอ้ายอำนวยนะคะ บ่ปะจักเทื่อราชินีชาวดิน แล้วก็เพลงพระเอกเต้ อ่า กับพ่อแลลูกแพรัก เร็วๆนี้นะคะ น้องฮายปนัดดานางเอกประจำทีมงานหมอลำเพชรลำเพลิน น้ำตาคูภูทับเบิกค่ะพี่น้อง เอาติดตาม ให้กำลังใจอันศิลปินในวงหมอลำเพชรลำเพลินของเขานะคะ มื้อนี้ก็มาพบพี่น้องสั้นๆเพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันมื้อละคลิปนะคะพี่น้องเนาะค่ะ ก่อนจากกันยายตุ้มก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทุกๆคนนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ ไม่เจ็บไม่จน คิดดีพูดดีทำดีนะคะ ชีวิตจะสดใสค่ะพี่น้อง เจอกันในกลุ่มปิดนะคะ คืนนี้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะคะ รักษาสุขภาพ รักษาร่างกายให้อบอุ่นเด้อพี่น้องเด้อ